เรามาตามข่าวสารกันต่อนะครับไม่ได้พูดถึงเลยตั้งแต่เจ็บไปแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกเลยครับสำหรับเตียโก้ อัลคันตาร่านะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่า confirm แล้วว่าเตียโก้ อัลคันตาร่าเนี่ยจะอำลาลิเวอร์พูลนะครับในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ เตียโก้ อัลคันตาร่าครับได้รับการันตีแล้วว่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้และจะไม่ได้รับสัญญาใหม่เมื่อข้อตกลงเขาหมดลง เตียโก้ อัลคันตาร่าในวัย 33 ปีนะครับลงเล่นเพียงนัดเดียวในทุกรายการของฤดูกาลนี้หลังมีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งทำให้เขาต้องพักยาวมากแม้เจ้าตัวครับจะเป็นขวัญใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแต่เชื่อว่าสโมสรไม่ได้มองเขาเป็นอนาคตแล้วอันเป็นผลมาจากอาการบาดเจ็บที่ไม่จบไม่สิ้น หลังย้ายมาลิเวอร์พูลในปี 2020 สัญญา 4 ปีของเตียโก้จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ เมื่อเจอร์เก้นคล็อปเตรียมอำลาทีมหลังจบฤดูกาลดูเหมือนว่าเขาจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในถิ่นแอนฟิลด์นะฮะจะไม่มีเตียโก้จะไม่มีเจอร์เก้นคล็อป ที่เขาเจออาการบาดเจ็บเล่นงานมากมายแบบนี้ครับจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เตียโก้ อัลคันตาร่าจะต้องอำลาลิเวอร์พูลจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้ไป ค่าจ้างมหาศาลของเตียโก้ อัลคันตาร่าเนี่ยจะทำให้มีพื้นที่ว่างนะครับสำหรับการลงทุนครั้งใหม่ในตำแหน่งของตัวเขาเองแม้ว่าสโมสรไม่ได้รับค่าตัวใดๆเลยจากการจ่าย 20 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเตียโก้มาจากไบเยิร์นมิวนิกเมื่อ 4 ปีก่อนนะครับ ก็ถือว่าปล่อยตัวไปโดยปริยายสำหรับเตียโก้ อัลคันตาร่านะครับ นั่นแหละครับเป็นอะไรที่ต้องจากกันนะครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะพอคุณไม่ได้ลงเล่นพอคุณนะมีอาการบาดเจ็บเล่นงาน ทุกอย่างมันก็กลับเปลี่ยนผันไปหมดนะครับ จำใจต้องปล่อยตัวออกครับถ้าหมดสัญญาแล้วสำหรับเตียโก้ อัลคันตาร่ากับลิเวอร์พูลเส้นทางของเขามาถึงแยกสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับดาวเตะวัย 33 ปีอย่างเตียโก้ อัลคันตาร่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกต้องบอกงี้ก่อนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะเพราะว่าในฤดูกาลนี้เจออาการบาดเจ็บ โอ้โหถาโถมมาในสภาพร่างกายเขาหมดเลยนะครับ แทบจะไม่ได้เห็นเขากับลิเวอร์พูลเลยในฤดูกาลนี้ครับ ไม่เห็นแม้แต่เงาต้องบอกงี้ก่อนสำหรับเตียโก้ อัลคันตาร่า ไปตามข่าวกันต่อครับล่าสุดครับก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะจัดงานวันอำลาเจอร์เก้นคล็อปในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับ ทางลิเวอร์พูลประกาศยืนยันจัดงานอำลาเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันนะในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านี้คล็อปยืนยันข่าวสุดช็อกเตรียมอำลาลิเวอร์พูลครับหลังจบฤดูกาลนี้ไปหลังคุมทีมมานานเกือบ 9 ปีและพาทีมคว้าแชมป์สำคัญได้หลายรายการโดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเป็นเพียงแชมป์คาราบาวคัพเป็นความสำเร็จรายการเดียวเพราะในลีกเนี่ยยังตามหลังอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ส่วนรายการอื่นๆตกรอบหมดแล้วครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยืนยันจะจัดงานอำลาเจอร์เก้นคล็อปแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ลิเวอร์พูลครับประกาศทางการว่างานอำลาเจอร์เก้นคล็อปที่ใช้ชื่อว่า An Evening with Jurgen Klopp and Special Guest นะจะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ งานอำลานี้จะจัดที่ M&S Bank Arena ในงานนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้กล่าวคำอำลาเจอร์เก้นคล็อปเป็นครั้งสุดท้าย โดยมีจอห์นบิชอฟแฟนบอลของสโมสรตั้งแต่เกิดครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย ก็ถือว่ายืนยันวันออกมาแล้วครับว่าวันที่ 28 พฤษภาคมนี้จะจัดงานอำลาเจอร์เก้นคล็อปนะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลจะทำให้นะครับผมถือว่าสมเกียรติครับสำหรับกุนซือรายนี้ครับประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วกับลิเวอร์พูลหงส์แดงนะครับถือว่าเส้นทางของเขามัน โรยด้วยกลีบกุหลาบมาหมดแล้วครับถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะกุนซือที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาอย่างนานแสนนานครับเกือบ 9 ปีครับสำหรับเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆเลย นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับกับ งานอำลาเจอร์เก้นคล็อปลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แฟนบอลเหล่าเดอะคอปเนี่ย ต้องยกย่องสรรเสริญอยู่แล้วครับกุนซือรายนี้ครับเป็นตำนานของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะครับ พาลิเวอร์พูลเนี่ยก้าวกระโดดเป็นอย่างมากนะครับ มาตามกันต่อนะครับทางโจเซ่ มูรินโญ่ครับยกตีซอนฮุงมินเนี่ยเล่นดีพอที่จะเป็นนักเตะที่เล่นทีมระดับท็อปของโลกได้เลยนะครับ โจเซ่ มูรินโญ่ครับกุนซือคนดังยกย่องฝีเท้าของซอนฮุงมินนะครับกองหน้าของสเปอร์แล้วก็ทีมชาติเกาหลีใต้ว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมากพอที่จะค้าแข่งกับสโมสรระดับท็อปของโลกได้เลยครับ แข้งทีมชาติเกาหลีใต้อย่างสวิสซอนนะครับก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ หลังจากการย้ายไปของแฮร์รี่เคนนะครับ เขาอยู่กับสเปอร์มาตั้งแต่ปี 2015 นะและทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วซึ่งทางโจเซ่ มูรินโญ่ครับที่เคยคุมสเปอร์เนี่ยยกย่องลูกน้องเก่าอย่างซนฮุงมินว่ามีคุณภาพในระดับที่จะเล่นให้กับยอดทีมของโลกได้นะครับ ทางด้านของน้ำมูครับพูดถึงซนฮุงมินเขาบอกว่าผมไม่ได้มองว่าซอนเป็นนักเตะเกาหลีผมมองว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลก บางทีแฟนบอลท็อตแนมอาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่ว่าไม่เคารพนะเขาสามารถคว้าแชมป์เขาสามารถเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลกได้ ซนฮุงมินสามารถเล่นในอังกฤษกับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลกับเชลซีสามารถไปเล่นในตำแหน่งไหนก็ได้เล่นในต่างแดนก็ได้ค้าแข่งกับหนึ่งในทีมที่ดีสุดของโลก เขามีความคล่องแคล่วในแบบนักเตะของฟุตบอลสมัยใหม่เขาสามารถทะลุทะลวงจากตรงกลางจากด้านข้างเลี้ยงตัดจากริมเส้นเข้ามาตรงกลางได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่น้ำมูครับได้พูดถึงซนฮุงมินนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดอยู่แล้วครับสำหรับตีซนฮุงมินนะครับเป็นนักเตะคู่บุญของสเปอร์ไปแล้วครับตอนนี้ครับขาดไม่ได้นะต้องบอกงี้ก่อนครับ แม้จะยังไม่เคยได้แชมป์กับสเปอร์ครับเป็นแค่รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2018-2019 และรองแชมป์ลีกคัพเมื่อปี 2020-2021 แต่ซนฮึงมินครับก็มีผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมโดยทำไปแล้ว 162 ประตูกับ 83 แอสซิสต์จากการลงเล่น 405 เกมกับสเปอร์เคยได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี 2021 2022 นะครับก็คือตอนนั้นแข่งกับโมซาลาห์ด้วยครับสำหรับตีซนฮึงมินนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพซนฮึงมินเนี่ยมันคับแก้วอยู่แล้วตามที่มูรินโญ่บอกครับว่าดีพอแหละที่จะเล่นให้กับทีมท็อปของโลกไปเลยไม่ใช่แค่สเปอร์นะสำหรับตีซนฮึงมิน มาพูดถึงมาคัส แรชฟอร์ดกันหน่อยนะครับล่าสุดทางแกรมซูเนสก็บอกว่าถ้าสโมสรดีๆครับถ้าทัศนคติแบบดีๆเนี่ยคงขายทิ้งไปแล้วนักเตะแบบมาคัส แรชฟอร์ดนะครับผม ทางแกรมซูเนสครับเชื่อว่าสโมสรดีๆคงมองหาทางขายนักเตะที่มีทัศนคติแบบมาคัส แรชฟอร์ดออกจากทีม ไม่น่าจะเก็บไว้นักเตะแบบนี้นะครับ แรชฟอร์ดเนี่ยตกเป็นเป้าหมายโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยในฤดูกาลนี้เรื่องความพยายามความมุ่งมั่นในการลงสนามเล่นบอลและยังมีการปรากฏคลิปวิดีโอออกมาว่าหลายครั้งที่แรชฟอร์ดแทบไม่ยอมไล่บีบบอลจากคู่แข่งเลยนะครับ หนึ่งในนั้นคือการวิ่งเหยาะๆตามรอสบาร์คลีย์กองกลางของลูตันทาวน์แต่ก็ไม่ได้เข้าไปแย่งบอลจะไม่คู่แข่งเลี้ยงวนไปวนมาได้อย่างสบายใจ แกรมซูเนสบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นนักเตะที่มีความสามารถแต่เขาจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าเขามีคุณสมบัติที่จะทำแบบนั้นแต่เขาอยากที่จะพยายามทำงานอย่างหนักหรือเปล่าบางทีก็ไม่รู้หรอกนะ ตอนผมเป็นนักเตะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องวิ่งกลับหลังคุณปรีขึ้นหน้าแล้วก็ต้องวิ่งลงมาให้เร็วกว่าไม่มีใครเอาแต่รับลูกจ่ายผมอยากบอกว่ามันเป็นแบบ ก่อนช่วงเวลาของผมนั้นน่ะหรือแม้แต่ตอนนี้กับทีมที่เก่งที่สุด หากคุณคือสโมสรที่ดีเยี่ยมและมีมืออาชีพชั้นยอดคุณจะทำในสิ่งนี้ในการซ้อมทุกวันและหากคุณไม่ทำพวกเขาจะมาหาคุณโค้ชไม่ต้องพูดเลยด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรใหญ่ๆเรื่องนี้ควรตอกย้ำเข้าไปในตัวคุณระหว่างการซ้อมสิ่งที่มาคัส แรชฟอร์ดกับรอสบัคลีย์ตอนเจอลูตันทาวน์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหมายความว่าเขาต้องทำแบบนั้นในสนามซ้อมแน่ๆหากเขาทำแบบนี้กับสโมสรชั้นดีพวกเขาก็คงหมดความอดทน จนมาถึงที่นี่จะมีผลกระทบตามมาอย่างแน่นอนหากไม่เรียนรู้พวกเขาก็คงคิดจะขายคุณออกไปแล้วอย่างเช่นมาคัส แรชฟอร์ดที่ไม่พยายามเล่นฟุตบอลไม่พยายามวิ่งไล่บีบคู่แข่ง อันนี้คือสิ่งที่แกรมซูเนสครับบอกเลยบอกว่าถ้าสโมสรดีๆคงขายนักเตะแบบทัศนคติอย่างแรชฟอร์ดเนี่ยทิ้งแน่ๆไม่ต้องกลัวนะครับมาคัส แรชฟอร์ดยังไม่รู้สถานการณ์หลังจบฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงกับแมนยูครับจะโดนวิจารณ์มากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปดูกันนะจ๊ะโอ้โห โอ้ยเป็นอะไรที่น่าเห็นใจนะครับมา ตามสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยกับ U-Score 365 ครับล่าสุดในเดือนพฤษภามหาสนุกแบบนี้เขาเปกันแบบจุกๆเปกันแบบหนักๆไปเลยนะครับกิจกรรมเพียบไม่อั้น แจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1.5 ล้านบาทสำหรับ U-Score 365 นะครับเยอะกว่าเดือนเมษายนอีกด้วยนะถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปสีเขียวนะบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายโปรโมชั่นเยอะมากนะครับกิจกรรมเนี้ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นโปรสำหรับเดือนพฤษภาคมกันแบบจุกๆนะครับโปรแบบจุกๆจัดหนักจัดแหลกแจกจริงนะจ๊ะถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้เลยนะครับฝากไว้ด้วย มาตามข่าวของเมสันกรีนวูดกันหน่อยครับเมสันกรีนวูดเหมือนทางทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะกลายเป็นแข้งเนื้อหอมอีกคนมีรายงานข่าวล่าสุดจาก The Telegraph ครับบอกว่ามี2ทีมจากพรีเมียร์ลีกสนใจทาบทามตัวเมสันกรีนวูดของแมนยูนะครับ รายงานก็บอกว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2ทีมนะครับที่สอบถามแมนยูถึงการเซ็นสัญญาซื้อตัวเมสันกรีนวูด ดาวยิงวัย 22 ปีอย่างกรีนวูดโดนปล่อยยืมไปอยู่กับเกตาเฟ่ในฤดูกาลนี้แล้วก็ผลงานเข้าตานะครับทำผลงานดียิงไป 10 ลูก แล้วก็จากการลงสนาม 31 เกมนะครับ ฟอร์มของกรีนวูดทำให้หลายสโมสรทั่วทวีปเนี่ยสนใจเขามากๆรายงานล่าสุดบอกว่ามีทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างน้อย 2 ทีมที่สอบถามถึงกรีนวูดนะครับไม่ได้บอกว่าทีมไหน นอกจากนี้สโมสรในสเปนอย่างเช่นบาร์ซ่าแล้วก็แอตมาดริดเองก็ตกเป็นข่าวกับเขาก็เหมือนกับมาลายยูเวนตุสแล้วก็ลาซิโอในอิตาลีครับนอกจากนี้ทีมในเยอรมันก็เหล่เขาเหมือนกันสำหรับเมสันกรีนวูดครับเนื้อหอมทีเดียวนะไม่ใช่ว่าไม่เนื้อหอมนะครับ ยังไงก็ตามครับแม้ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจแต่มีโอกาสที่กรีนวูดจะลงเอยด้วยการย้ายไปเล่นในต่างแดนมากกว่า แมนยูประเมินค่าตัวของกรีนวูดเอาไว้ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์ใกล้เคียงกับที่เชลซีเคยควักเพื่อเซ็นสัญญากับโคล พาลเมอร์มาจากแมนซิตี้ การปล่อยตัวกรีนวูดออกจากทีมจะถือว่าเป็นกำไรเข้าสโมสรแบบเต็มคาราเบลแบบเต็มๆเพราะเขาเป็นเด็กปั้นของแมนยูมาตั้งแต่เกิดนะครับนั่นหมายความว่าจะกลายเป็นทุนในการเสริมทัพของแมนยูในซัมเมอร์นี้และช่วยให้แมนยูเนี่ยหายใจโล่งขึ้นกับกฎ Financial Fair Play หลังจากพลาดการไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้า หากแมนยูพลาดเล่นฟุตบอลยุโรปทุกรายการพวกเขาจะต้องขายตั้งแต่ก่อนเสริมทัพเข้ามาใหม่ทำให้ค่าตัวของกรีนวูดอาจจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าจะตั้งเท่าไหร่ดีมันเป็นไปได้ยากครับที่กรีนวูดจะอยู่กับแมนยูต่อไปและลงสนามให้กับแมนยูอีกครั้งแมนยูจึงโฟกัสกับการที่จะปล่อยนักเตะออกแต่หากไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมพวกเขาก็อาจจะปล่อยยืมอีกรอบและพุ่งด้วยเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนะครับ เกตาเฟ่ก็อยากจะรั้งกรีนวูดอยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลแต่การเงินของเกตาเฟ่นั้นไม่ดีพอสำหรับการจ่ายค่าตัวก้อนโตบวกกับค่าเหนื่อยที่มากถึง 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของกรีนวูดนะครับ อังเคิลตอเรสครับประธานสโมสรเกตาเฟ่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จุดยืนของแมนยูคือการขายกรีนวูดอย่างแน่นอนหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามานะครับ โอ้โหนั่นแหละครับสถานการณ์ของกรีนวูดเอง ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมาพูดถึงนักเตะที่เนื้อหอมอย่างกรีนวูดเนี่ยหลายทีมให้การจับจ้องอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับฟอร์มดีแล้วก็เหมือนจะคงเส้นคงวาด้วยนะในฤดูกาลนี้กับเกตาเฟ่เล่นแบบยืมตัวแต่แมนยูเนี่ยหวังขายขาดแน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ควรจะเก็บไว้อะไรทำนองนั้นนะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของไม้เขียวเมสันกรีนวูดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกครับสามารถอัปเดตให้ฟังหมดเลยนะ โอ้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกๆคนชาวสเก็ตฟุตบอลครับเป็นห่วงทุกคนเสมอช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสุขภาพร่างกายของคนเราเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญกว่าเงินสำคัญกว่าทองนะครับไม่มีอะไรที่มันสำคัญกว่าสุขภาพของเราอีกแล้ว ไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ จากใจจริงครับเอฟชนะยุทธมอบให้ทุกคนเลยจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆนะจ๊ะ